คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับว่า ในยามที่เราก้าวเท้าเข้าไปในเขตอารามอันศักดิ์สิทธิ์ จิตใจของเรามักจะพลันสงบลงอย่างน่าอัศจรรย์ ท่ามกลางความร่มรื่นของแมกไม้และเสียงระฆังแว่วมาตามลม เรามักจะพบเห็นสิ่งของมากมายที่พุทธศาสนิกชนนำมาถวายเป็นพุทธบูชา บ้างก็เป็นภัตตาหารอันประณีต บ้างก็เป็นข้าวของเครื่องใช้ที่ยังดูใหม่และมีค่ายิ่งนัก ในขณะที่สายตาของเราทอดมองไปยังสิ่งของเหล่านั้น อาจมีบางขณะจิตที่ความคิดหนึ่งผุดแวบขึ้นมาในใจ ความคิดที่ว่า ของชิ้นนี้น่ารักจัง สิ่งนี้ถ้าเรานำกลับไปใช้ที่บ้านคงจะดีไม่น้อย หรือบางครั้งด้วยความไม่ทันได้ตระหนักรู้ เราอาจเผลอหยิบของเล็กๆน้อยๆติดมือกลับออกมา โดยคิดว่าเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย ทว่าคุณผู้ฟังทราบไหมครับว่า ในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การกระทำที่เกิดขึ้นจากความไม่รู้ หรือความพลั้งเผลอนี้ อาจนำมาซึ่งเงาของกรรมอันหนักหน่วง มาสู่ชีวิตของเราได้โดยไม่คาดคิด เพราะวินาทีที่คุณได้กล่าวคำถวายทาน หรือวินาทีที่สิ่งของนั้นได้ข้ามผ่านธรณีประตูของวัดเข้ามาแล้ว สิ่งของเหล่านั้นไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ถูกหรือแพง ก็ไม่ได้เป็นสมบัติของใครคนใดคนหนึ่งอีกต่อไป แต่ได้แปลเปลี่ยนสถานะกลายเป็นของสงฆ์โดยสมบูรณ์ เป็นสมบัติแห่งพระรัตนตรัย เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา ที่สาธุชนทั้งหลายได้ร่วมกันสร้างและทนุบำรุง การนำทรัพย์สินอันเป็นของสงฆ์กลับมาเป็นของตน แม้จะด้วยเจตนาใดก็ตาม ในทางพระวินัยแล้วจัดเป็นอทินนาทานา คือการลักทรัพย์ อันเป็นบาปมหันต์ซึ่งมีวิบากกรรมที่รุนแรงและซับซ้อนกว่าการลักทรัพย์ของคนทั่วไปนัก ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงธรรมนำทาง ที่จะพาทุกท่านร่วมเดินทางไปบนเส้นทางแห่งสัจธรรม ในวันนี้เราจึงอยากจะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านมาพูดคุยกันในหัวข้อที่สำคัญยิ่ง หัวข้อที่ว่าด้วย เจ็ดของถวายวัดที่ห้ามนำกลับบ้านโดยเด็ดขาด เราจะมาเรียนรู้กันว่า สิ่งของเหล่านั้นมีอะไรบ้าง เหตุใดจึงมีความสำคัญถึงเพียงนี้ และผลแห่งกรรมที่อาจติดตามมานั้นเป็นเช่นไร และที่สำคัญที่สุด หากในอดีตเราเคยพลั้งเผลอทำไปแล้วโดยไม่รู้ตัว จะมีหนทางใดบ้างที่จะช่วยแก้ไขและบรรเทากรรมนั้นให้เบาบางลงได้บ้าง เอาล่ะครับ เมื่อคุณผู้ฟังทุกท่านเตรียมกายเตรียมใจพร้อมแล้ว เรามาเริ่มต้นเดินทางไปพร้อมๆกัน เพื่อไขความกระจ่างในข้อแรก ว่าสิ่งของสูงค่าอันดับแรกที่เป็นดั่งตัวแทนของพระศาสดา ซึ่งเราท่านทั้งหลายต้องให้ความเคารพอย่างสูงสุดนั้นคืออะไร และสิ่งของอันดับแรก สิ่งที่เปรียบประดุจตัวแทนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือ พระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงครับ ข้อนี้อาจเป็นสิ่งที่พวกเราส่วนใหญ่เข้าใจกันดีอยู่แล้ว แต่ก็เป็นข้อที่สำคัญที่สุดจนต้องขอกล่าวถึงเป็นอันดับแรก ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปองค์เล็กหรือองค์ใหญ่ รูปภาพ รูปหล่อของพระอริยสงฆ์ หรือแม้กระทั่งวัตถุมงคลต่างๆ ที่มีผู้นำมาถวายไว้ในวัดแล้ว สิ่งของเหล่านี้ล้วนเป็นของสูง เป็นเครื่องระลึกถึงคุณแห่งพระรัตนตรัย อันเป็นที่เคารพสูงสุด การกระทำใดๆที่เป็นการล่วงเกิน ไม่ว่าด้วยกาย วาจา หรือใจ ย่อมถือเป็นบาปหนัก ลองจินตนาการดูนะครับ พระพุทธรูปแต่ละองค์นั้นถูกสร้างขึ้นจากแรงศรัทธาของผู้คนมากมาย เป็นศูนย์กลางแห่งจิตใจของผู้ที่เข้ามานมัสการกราบไหว้ การนำท่านกลับบ้านโดยพลการนั้น จึงไม่ใช่แค่การลักขโมยวัตถุ แต่เปรียบเสมือนการทำลายศูนย์กลางแห่งศรัทธา เป็นการแสดงความไม่เคารพต่อสิ่งที่เป็นตัวแทนของพระปัญญาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธองค์โดยตรง โบราณท่านจึงเชื่อกันว่า ผู้ที่ลักของสูงเช่นนี้ ชีวิตจะไม่มีวันพบเจอความเจริญรุ่งเรือง ทำการสิ่งใดก็จะติดขัด ไม่สำเร็จลุล่วง มีแต่ความเสื่อมถอยเข้ามาในชีวิต เพราะเมื่อเราหันหลังให้กับแสงสว่างแห่งธรรมแล้ว ความมืดมิดย่อมเข้ามาแทนที่เป็นธรรมดาครับ ประการที่สอง คือ อาหารและเครื่องดื่มที่ถวายพระสงฆ์แล้ว หรือที่พวกเราอาจจะเคยได้ยินในชื่อว่า ของเด่นพระ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน และมักเกิดความเข้าใจผิดกันอยู่บ่อยครั้งนะครับ อาหารคาวหวานผลไม้ต่างๆ ที่เรานำไปถวายพระ เมื่อพระท่านรับประเคนและฉันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนที่เหลืออยู่นั้น เราไม่ควรนำกลับมารับประทาน หรือนำกลับบ้าน โดยที่ท่านยังไม่ได้อนุญาต หรือมอบให้ด้วยความเมตตา เหตุผลไม่ใช่เพราะของนั้นไม่สะอาด แต่เป็นเพราะของเหล่านั้นได้ผ่านการอุทิศถวายโดยสมบูรณ์แล้ว กลายเป็นปัจจัยสี่เพื่อหล่อเลี้ยงสมณเพศให้ดำรงอยู่ได้ การนำกลับมาจึงเปรียบเสมือนการทวงคืนในทานที่ตนได้ให้ไปแล้ว ซึ่งไม่เป็นมงคลอย่างยิ่ง มีความเชื่อสืบต่อกันมาว่า การกระทำเช่นนี้อาจส่งผลให้ชีวิตประสบกับความขัดสนในเรื่องอาหารการกิน ทำมาหากินฝืดเคือง หรืออาจเจ็บป่วยได้ง่าย แต่ในทางกลับกัน ถ้าพระท่านมีเมตตา แบ่งปันอาหารนั้นให้กับเราด้วยตัวท่านเอง อาหารนั้นจะกลับกลายเป็นของขวัญอันเป็นมงคลทันที เพราะถือเป็นสิ่งที่ได้รับมาจากเนื้อนาบุญโดยตรงครับ ประการที่สาม คือเครื่องใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา โยมเคยเห็นบาตรพระ จีวร หรือสายสิญจน์ที่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกแล้วหรือไม่ สิ่งของเหล่านี้ไม่ใช่ของใช้ธรรมดาทั่วไป แต่เป็นอุปกรณ์ที่สงฆ์ใช้ในการประกอบศาสนกิจ เป็นสัญลักษณ์แห่งการสละโลกียวิสัย บาตรหนึ่งใบคือเครื่องมือในการดำรงชีพของพระภิกษุ ผ้าจีวรหนึ่งผืนคือธงชัยแห่งพระอรหันต์ การนำสิ่งของเหล่านี้กลับมาเป็นของตน ถือเป็นการกระทำที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง ผลกรรมที่เชื่อกันว่าอาจเกิดขึ้นก็คือ ชีวิตจะพบเจอแต่ความวุ่นวาย มีเรื่องราวให้ต้องแก้ไขไม่จบไม่สิ้น เหมือนดังการนำเอาเครื่องมือที่ใช้ในการประกอบพิธีเพื่อความสงบ กลับมาสร้างความสับสนวุ่นวายในชีวิตของตนเองครับ
ประการที่สี่ สิ่งนี้ถือเป็นข้อที่ร้ายแรงที่สุด นั่นคือ เงินทำบุญและทรัพย์สินส่วนกลางของวัด ไม่ว่าจะเป็นเงินในตู้บริจาค แม้เพียงบาทเดียว หรือข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เช่นจาน ชาม ช้อนส้อม เสื่อ หมอน ที่ทางวัดจัดเตรียมไว้เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่สาธุชน สิ่งของเหล่านี้คือทรัพย์สินของสงฆ์โดยแท้จริง เป็นสมบัติของส่วนรวมที่เกิดขึ้นจากศรัทธาของมหาชน การหยิบฉวยทรัพย์สินเหล่านี้กลับบ้าน ไม่ว่าด้วยความตั้งใจหรือไม่ก็ตาม ในทางพระวินัยถือเป็นบาปขั้นสูงสุด คืออทินนาทานา การลักทรัพย์ของสงฆ์นั้นมีโทษหนักกว่าการลักทรัพย์ของบุคคลทั่วไป หลายร้อย หลายพันเท่านัก เพราะเจ้าของทรัพย์ไม่ใช่คนเพียงคนเดียว แต่คือหมู่สงฆ์และพุทธศาสนิกชนทั้งหมด วิบากกรรมที่ตามมานั้นรุนแรงนัก เชื่อกันว่าจะทำให้ชีวิตการเงินติดขัดอย่างหนัก มีหนี้สินล้นพ้นตัว ทำมาค้าขายไม่ขึ้น เก็บเงินไม่อยู่ เพราะได้สร้างหนี้กรรมไว้กับพระศาสนา ซึ่งเป็นหนี้ที่ประเมินค่ามิได้เลยครับ ประการที่ห้า ดอกไม้และเครื่องบูชาที่ถวายแล้ว ดอกไม้ธูปเทียนหรือพวงมาลัยที่เรานำไปบูชาพระบนหิ้งหรือโต๊ะหมู่บูชา เมื่อเราได้ถวายไปแล้ว นั่นหมายความว่าของเหล่านั้นได้ทำหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ของมันเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว ได้เป็นเครื่องสักการะบูชาคุณแห่งพระรัตนตรัยไปแล้ว การนำดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาแล้วกลับมาอาจดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ในทางความเชื่อถือว่าไม่สมควร เพราะเป็นการนำของที่ได้อุทิศให้เป็นพุทธบูชาแล้วกลับคืนมา เชื่อกันว่าอาจส่งผลให้ชีวิตพบเจอแต่เรื่องที่โรยรา ไม่สดใส ขาดความเบิกบานครับ ประการที่หก คือของที่ใช้ในงานศพ ข้อนี้เป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาในสังคมไทยมายาวนาน ของต่างๆที่อยู่ในพิธีศพ ไม่ว่าจะเป็นของชำร่วย ผ้าขาวที่ใช้ในพิธี หรือสิ่งของที่วางไว้หน้าโลงศพ โบราณท่านถือว่าไม่ควรนำกลับเข้าบ้าน เพราะเชื่อว่าของเหล่านั้นอาจมีพลังงานของผู้ล่วงลับ หรือพลังงานแห่งความโศกเศร้าติดมาด้วย การนำกลับมาอาจเป็นการนำพาสิ่งที่ไม่เป็นมงคลเข้ามาในบ้าน ทำให้คนในบ้านอยู่อย่างไม่สงบสุข เกิดความขัดแย้งหรือมีเหตุที่ต้องเสียน้ำตาอยู่เสมอ ประการสุดท้าย ประการที่เจ็ด คือต้นไม้หรือดินในเขตวัด คุณผู้ฟังอาจจะแปลกใจว่า แม้แต่ก้อนดินก้อนหินก็ห้ามด้วยหรือ ใช่แล้วครับ เพราะพื้นที่ทั้งหมดภายในเขตวัดนั้น ถือเป็นเขตธรณีสงฆ์ เป็นแผ่นดินที่ผู้มีจิตศรัทธาได้ถวายไว้ให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนผืนดินนั้น ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้ ก้อนหิน หรือแม้กระทั่งดินทราย ล้วนถือเป็นส่วนหนึ่งของธรณีสงฆ์ทั้งสิ้น การขุดดิน การตัดต้นไม้ หรือการนำก้อนหินออกจากวัดโดยไม่ได้รับอนุญาต ถือเป็นการล่วงเกินทรัพย์สินของสงฆ์เช่นเดียวกัน และมีคติความเชื่อที่น่าสนใจว่า ผู้ที่นำธรณีสงฆ์กลับไป ชีวิตอาจต้องพบเจอกับปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัย อาจไม่มีที่ดินเป็นของตัวเอง หรือต้องเร่ร่อนย้ายที่อยู่บ่อยๆ มีปัญหาเรื่องบ้านและที่ดินไม่จบสิ้น เป็นภาพสะท้อนเชิงสัญลักษณ์ของการเบียดเบียนที่อยู่ของสงฆ์นั่นเองครับ แต่คำถามที่สำคัญก็คือ หากเราฟังมาถึงตรงนี้ แล้วฉุกคิดได้ว่า ในอดีต เราอาจจะเคยเผลอทำผิดในข้อใดข้อหนึ่งไปโดยไม่รู้ตัวแล้ว เราจะทำอย่างไรดี จะมีทางแก้ไขหรือไม่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลใจ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีทางออกเลยนะครับ และสิ่งของอันดับแรก สิ่งที่เปรียบประดุจตัวแทนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงครับ ข้อนี้อาจเป็นสิ่งที่พวกเราส่วนใหญ่เข้าใจกันอยู่ดีแล้ว แต่ก็เป็นข้อที่สำคัญที่สุดจนต้องขอกล่าวถึงเป็นอันดับแรก ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปองค์เล็กหรือองค์ใหญ่ รูปภาพ รูปหล่อของพระอริยสงฆ์ หรือแม้กระทั่งวัตถุมงคลต่างๆ ที่มีผู้นำมาถวายไว้ในวัดแล้ว สิ่งของเหล่านี้ล้วนเป็นของสูง เป็นเครื่องระลึกถึงคุณแห่งพระรัตนตรัยอันเป็นที่เคารพสูงสุด การกระทำใดๆที่เป็นการล่วงเกิน ไม่ว่าด้วยกาย วาจา หรือใจ ย่อมถือเป็นบาปหนัก ลองจินตนาการดูนะครับ พระพุทธรูปแต่ละองค์นั้น ถูกสร้างขึ้นจากแรงศรัทธาของผู้คนมากมาย เป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจของผู้ที่เข้ามานมัสการ กราบไหว้ การนำท่านกลับบ้านโดยพลการนั้น จึงไม่ใช่แค่การลักขโมยวัตถุ แต่เปรียบเสมือนการทำลายศูนย์รวมแห่งศรัทธา เป็นการแสดงความไม่เคารพต่อสิ่งที่เป็นตัวแทนของพระปัญญาธิคุณ พระบริสุทธิ์ที่คุณ และพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านโดยตรง โบราณท่านจึงเชื่อกันว่า ผู้ที่ลักของสูงเช่นนี้ ชีวิตจะไม่มีวันพบเจอความเจริญรุ่งเรือง ทำการสิ่งใดก็จะติดขัด ไม่สำเร็จลุล่วง มีแต่ความเสื่อมถอยเข้ามาในชีวิต เพราะเมื่อเราหันหลังให้กับแสงสว่างแห่งธรรมแล้ว ความมืดมิดย่อมเข้ามาแทนที่เป็นธรรมดาครับ ประการที่สอง คืออาหารและเครื่องดื่มที่ถวายพระสงฆ์แล้ว หรือที่พวกเราอาจจะเคยได้ยินในชื่อว่า ของเด่นพระ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน และมักเกิดความเข้าใจผิดกันอยู่บ่อยครั้งนะครับ อาหารคาวหวานผลไม้ต่างๆ ที่เรานำไปถวายพระ เมื่อพระท่านรับประเคนและฉันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนที่เหลืออยู่นั้น เราไม่ควรนำกลับมารับประทาน หรือนำกลับบ้าน โดยที่ท่านยังไม่ได้อนุญาต หรือมอบให้ด้วยความเมตตาครับ เหตุผลไม่ใช่เพราะของนั้นไม่สะอาด แต่เป็นเพราะของเหล่านั้นได้ผ่านการอุทิศถวายโดยสมบูรณ์แล้ว กลายเป็นปัจจัยสี่เพื่อหล่อเลี้ยงสมณเพศให้ดำรงอยู่ได้ครับ การนำกลับมาจึงเปรียบเสมือนการทวงคืนในทานที่ตนได้ให้ไปแล้ว ซึ่งไม่เป็นมงคลอย่างยิ่งครับ มีความเชื่อสืบต่อกันมาว่า การกระทำเช่นนี้อาจส่งผลให้ชีวิตประสบกับความขัดสนในเรื่องอาหารการกิน ทำมาหากินฝืดเคือง หรืออาจเจ็บป่วยได้ง่ายครับ แต่ในทางกลับกัน หากพระท่านมีเมตตา แบ่งปันอาหารนั้นให้กับเราด้วยตัวท่านเอง อาหารนั้นจะกลับกลายเป็นของขวัญอันเป็นมงคลทันที เพราะถือเป็นสิ่งที่ได้รับมาจากเนื้อนาบุญโดยตรงครับ ประการที่สาม คือเครื่องใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา โยมเคยเห็นบาตรพระ จีวร หรือสายสิญจน์ที่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกแล้วหรือไม่ครับ สิ่งของเหล่านี้ไม่ใช่ของใช้ธรรมดาทั่วไป แต่เป็นอุปกรณ์ที่สงฆ์ใช้ในการประกอบศาสนกิจ เป็นสัญลักษณ์แห่งการสละโลกิยวิสัย บาตรหนึ่งใบ คือเครื่องมือในการดำรงชีพของพระภิกษุ ผ้าจีวรหนึ่งผืน คือธงชัยแห่งพระอรหันต์ การนำสิ่งของเหล่านี้กลับมาเป็นของตน ถือเป็นการกระทำที่ไม่สมควรอย่างยิ่งครับ ผลกรรมที่เชื่อกันว่าอาจเกิดขึ้นก็คือ ชีวิตจะพบเจอแต่ความวุ่นวาย มีเรื่องราวให้ต้องแก้ไขไม่จบไม่สิ้น เหมือนดั่งเช่นการนำเอาเครื่องมือที่ใช้ในการประกอบพิธีเพื่อความสงบ กลับมาสร้างความสับสนวุ่นวายในชีวิตของตนเองครับ ประการที่สี่ สิ่งนี้ถือเป็นข้อที่ร้ายแรงที่สุด นั่นคือ เงินทำบุญและทรัพย์สินส่วนกลางของวัด ไม่ว่าจะเป็นเงินในตู้บริจาค แม้เพียงบาทเดียว หรือข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เช่น จาน ชาม ช้อนส้อม เสื่อ หมอน ที่ทางวัดจัดเตรียมไว้เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่สาธุชน ซึ่งของเหล่านี้คือทรัพย์สินของสงฆ์โดยแท้จริง เป็นสมบัติของส่วนรวมที่เกิดขึ้นจากศรัทธาของมหาชน การหยิบฉวยทรัพย์สินเหล่านี้กลับบ้าน ไม่ว่าจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ก็ตาม ในทางพระวินัยถือเป็นบาปขั้นสูงสุด คืออาทินนาทานา การลักทรัพย์ของสงฆ์นั้นมีโทษหนักกว่าการลักทรัพย์ของบุคคลทั่วไปหลายร้อยหลายพันเท่านัก เพราะเจ้าของทรัพย์ไม่ใช่คนเพียงคนเดียว แต่คือหมู่สงฆ์และพุทธศาสนิกชนทั้งหมด วิบากกรรมที่ตามมานั้นรุนแรงนัก เชื่อกันว่าจะทำให้ชีวิตการเงินติดขัดอย่างหนัก มีหนี้สินล้นพ้นตัว ทำมาค้าขายไม่ขึ้น เก็บเงินไม่อยู่ เพราะได้สร้างหนี้กรรมไว้กับพระศาสนา ซึ่งเป็นหนี้ที่ประเมินค่ามิได้เลยครับ ประการที่ห้า ดอกไม้และเครื่องบูชาที่ถวายแล้ว ดอกไม้ธูปเทียนหรือพวงมาลัยที่เรานำไปบูชาพระบนหิ้งหรือโต๊ะหมู่บูชา เมื่อเราได้ถวายไปแล้ว นั่นหมายความว่าของเหล่านั้นได้ทำหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ของมันเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว ได้เป็นเครื่องสักการะบูชาคุณแห่งพระรัตนตรัยไปแล้ว การนำดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาแล้วกลับมา อาจดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ในทางความเชื่อ ถือว่าไม่สมควร เพราะเป็นการนำของที่ได้อุทิศให้เป็นพุทธบูชาแล้วกลับคืนมา เชื่อกันว่าอาจส่งผลให้ชีวิตพบเจอแต่เรื่องที่โรยรา ไม่สดใส ขาดความเบิกบานครับ ประการที่หก ของที่ใช้ในงานศพ ข้อนี้เป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาในสังคมไทยมายาวนาน ของต่างๆที่อยู่ในพิธีศพ ไม่ว่าจะเป็นของชำร่วย ผ้าขาวที่ใช้ในพิธี หรือสิ่งของที่วางไว้หน้าโลงศพ โบราณท่านถือว่าไม่ควรนำกลับเข้าบ้าน เพราะเชื่อว่าของเหล่านั้นอาจมีพลังงานของผู้ล่วงลับ หรือพลังงานแห่งความโศกเศร้าติดมาด้วย การนำกลับมาอาจเป็นการนำพาสิ่งที่ไม่เป็นมงคลเข้ามาในบ้าน ทำให้คนในบ้านอยู่อย่างไม่สงบสุข เกิดความขัดแย้ง หรือมีเหตุให้ต้องเสียน้ำตาอยู่เสมอ ประการสุดท้าย ประการที่เจ็ด คือต้นไม้หรือดินในเขตวัด คุณผู้ฟังอาจจะแปลกใจว่า แม้แต่ก้อนดินก้อนหินก็ห้ามด้วยหรือ ใช่แล้วครับ เพราะพื้นที่ทั้งหมดภายในเขตวัดนั้น ถือเป็นเขตธรณีสงฆ์ เป็นแผ่นดินที่ผู้มีจิตศรัทธาได้ถวายไว้ให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนผืนดินนั้น ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้ ก้อนหิน หรือแม้กระทั่งดินทราย ล้วนถือเป็นส่วนหนึ่งของธรณีสงฆ์ทั้งสิ้น การขุดดิน การตัดต้นไม้ หรือการนำก้อนหินออกจากวัดโดยไม่ได้รับอนุญาต ถือเป็นการล่วงเกินทรัพย์สินของสงฆ์เช่นเดียวกัน และมีคติความเชื่อที่น่าสนใจว่า ผู้ที่นำธรณีสงฆ์กลับไป ชีวิตอาจต้องพบเจอกับปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัย อาจไม่มีที่ดินเป็นของตัวเอง หรือต้องเร่ร่อนย้ายที่อยู่บ่อยๆ มีปัญหาเรื่องบ้านและที่ดินไม่จบสิ้น เป็นภาพสะท้อนเชิงสัญลักษณ์ของการเบียดเบียนที่อยู่ของสงฆ์นั่นเองครับ แต่คำถามที่สำคัญก็คือ หากเราฟังมาถึงตรงนี้แล้วฉุกคิดขึ้นได้ว่า ในอดีตเราอาจจะเคยเผลอทำผิดในข้อใดข้อหนึ่งไปโดยไม่รู้ตัว แล้วเราจะทำอย่างไรดี จะมีทางแก้ไขหรือไม่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลใจ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีทางออกเลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของเจ็ดของถวายวัด ที่ห้ามนำกลับบ้านโดยเด็ดขาดที่เราได้ร่วมเดินทางสำรวจกันมานะครับ หากจะสรุปให้เข้าใจโดยง่าย หัวใจของเรื่องราวทั้งหมดก็คือ สิ่งของใดก็ตามที่เราได้ตั้งใจถวายให้แก่วัดไปแล้ว หรือเป็นสมบัติที่อยู่ภายในวัดเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม สิ่งของเหล่านั้นย่อมมีสถานะเป็นของสงฆ์โดยสมบูรณ์ การนำกลับมาเป็นของตนไม่ว่าจะด้วยเจตนาใดก็ตาม จึงเป็นสิ่งที่ไม่สมควร และอาจก่อให้เกิดวิบากกรรมตามมาได้ ตามความเชื่อที่สืบทอดกันมา แต่แก่นแท้ที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น และเป็นสิ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนคุณผู้ฟังทุกท่านได้ขบคิดตามไปก็คือ เรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เราเกิดความหวาดกลัวจนไม่กล้าที่จะเข้าวัด หรือไม่กล้าที่จะทำบุญอีกต่อไป หากแต่เป็นกุศโลบายอันล้ำค่าของบรรพบุรุษ ที่ต้องการจะปลูกฝังคุณธรรมอันล้ำค่าสองประการไว้ในจิตใจของเรา คุณธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นธรรมะคุ้มครองโลก นั่นคือ หิริ ความละอายแก่ใจต่อการทำความชั่ว และโอตัปปะ ความเกรงกลัวต่อผลของกรรมชั่วนั้น การที่เราไม่หยิบฉวยของสงฆ์ไม่ใช่เพราะกลัวผลกรรมที่ตามมาเพียงอย่างเดียว แต่เพราะเรามีความละอายใจที่จะเบียดเบียนทรัพย์สินอันเป็นของส่วนรวม เป็นทรัพย์สินที่หล่อเลี้ยงพระพุทธศาสนาให้ยืนยงสืบไป การที่เราเคารพในกฎเกณฑ์เหล่านี้ คือการฝึกฝนจิตใจของเราให้มีระเบียบวินัย ให้รู้จักเคารพสิทธิของผู้อื่น และที่สำคัญที่สุด มันสอนให้เรารู้จักความหมายที่แท้จริงของการให้ เพราะการทำบุญที่แท้จริงนั้น คือการให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ เป็นการสละออกจากความตระหนี่ถี่เหนียวในใจ ให้แล้วคือให้เลย ไม่คิดเสียดาย ไม่หวังจะทวงคืน เมื่อใดก็ตามที่เราสามารถให้ได้ด้วยใจที่เป็นอิสระเช่นนี้ บุญนั้นย่อมบริสุทธิ์และส่งผลอย่างเต็มเปี่ยม นำมาซึ่งความสุขและความสงบในใจอย่างแท้จริง ขอคุณพระศรีรัตนตรัยโปรดดลบันดาลให้การทำบุญในทุกครั้งของคุณผู้ฟังทุกท่าน ประกอบไปด้วยจิตที่เป็นกุศล นำมาซึ่งความสุขกาย สบายใจ และขอให้ผลบุญนั้นเป็นดั่งแสงสว่างนำทางให้ชีวิตของท่าน ประสบแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งในชาตินี้และในชาติหน้าสืบต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ